เดี๋ยวขออนุญาตพี่เอาจริงใครอายุเยอะที่สุดก่อนใครอายุมากกว่าใครสุดเลย ไม่ ใคร60เท่าไหร่พี่ขออนุญาต68ขออนุญาตอยู่หัวโต๊ะกันครับใครน้อยกว่า68ครับ แต่ว่าน้อยกว่า68นี่หมายถึงว่าใกล้เคียงนะ
นี่ไง
พี่เท่าไหร่
66
ขออนุญาตเลยพี่มาเลยรถไม่มันจะได้
แก้วมันน้อยมัน
นะครับ
แก้วมันน้อยจะ
อันนี้ทำนะ
ผมบอก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบังกล้องอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นขอทำตามผมนิดเดียวนิดเดียวนะครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันจะได้สวยงามนะครับแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเรียงแถวมาเรียงแถวมาตามมาแล้วอย่าสลับที่ต้องจำให้ได้นะไม่ใช่เรียงมาต้องจำให้ได้นะนั่งตรงไหนจำให้ได้นะ เดี๋ยวพี่ยูน
เรื่องเยอะเลยกัน
ไม่พี่ยูนมาดำหัวให้พี่เขาก่อนแล้วก็มานั่ง ผมไล่เรียงเดี๋ยวต้องไล่จากพี่ยูนนะพี่ยูนดำหัวให้เขาก่อน
แล้วดำหัวทำไงเงี้ย ไอ้ดำไง
เอาเชิญเลยพี่ไอ้พวกเราใครว่างมาคอยเชิญน้ำให้หน่อยเร็วขอสักคนเชิญน้ำให้หน่อย
เราไปเอาเชิญกันเองแล้ว พี่เอาโอเค ตาย
ครับ
แรงครับพี่
แล้วพี่ยุนไปนั่งพี่ยุนไปนั่งพี่ยุนไปนั่งเฮียแก๊กมาเหมือนกันแต่พี่แก๊กต้อง
ธรรมเนียมเนี่ยนะเวลาผม
ไม่เอา
ตายอยู่ต้องให้พร อยู่ได้พรผม
คนแรกก่อนคนแรกก่อนสิ ครับทีนี้เฮียแก๊กไปนั่งเฮียแก๊กไปนั่ง
นี่เรื่องทุนคืนเรื่องทุนคืนคืนนี้
ข้างในบอกขอเพลงสงกรานต์หน่อย
เอาดิ
ข้างในเปิดเพลงสงกรานต์ให้หน่อย จะเรียงกันอย่างนี้ครับ
นี่ทำตัวมันยังไม่แก่เราเลย
ขันมันเล็กไปเนาะ
ไม่เป็นไรก็เติมให้เขาแล้วกัน
พี่เล็กก็ทำตัวมันคนอื่นนี่
นี่ฮะ
นี่มันก็เท่ากับรถไม่ครบทุกคนอ่ะดิ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
รถไม่ครบทุกคนต้องท้ายแถวรถ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใครอายุน้อยก็จะลดไปเรื่อยๆภาพที่สวยงามนะครับ เป็นภาพที่สวยงามตามประเพณีอย่ายุ่งกับขันไปนี้ นะครับไม่อย่ายุ่งกับขันไปนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่พอรถ
นี่ไงเธอตักเชิญไปดิเนี่ยตักไปได้เชิญไปได้เนี่ยจ้วง อันนี้อย่ายุ่งนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอาไปสิ เอาไปสิ
โอ้ยมันรั่ว ขันเล็กไม่มีเหรอ
ก็นี่เขามี3ใบนี่ไง
อ๋อนี่ไงเอาอย่างนี้ก็ได้
อันนี้อย่ายุ่งครับผมไม่ได้ไม่
ไม่เอาขันเนี่ยก็คือ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวอันนี้อย่ายุ่งครับผม
มันไม่พอ
น้าต่อยมานั่งสิน้าต่อยรถแล้วมา ไม่นั่งก่อนครับยังคนทุกอื่นเขายังไม่ได้รถกันเลยนั่งไว้ก่อนอ๋อพวกเราได้จะต้องไปรถมาแล้วก็มานั่งที่เดิม เอาแล้วตรงนี้มันเว้นว่างไว้ไหน
เนี่ยเขาลุกไปไง
อ๋อแล้วนี่ไปแล้วใช่ไหม
แล้วถึงคิวแล้ว
โอเคไป
ไปกับแม่เลย ก่อนเลยก่อนเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขอคารินใส่หน่อยให้หน่อย
เอาเลย
มันไม่มีที่ตักกันดิ
นี่ไง
นี่ไงเราสามคน
มันจะได้ทอยไป โอเค เติมน้ำแข็งเติมน้ำแข็งไปเอาน้ำแข็งไหมครับ น้ำแข็งน้ำแข็งไปเอาน้ำแข็งนี่สิไม่หัวเราะที่ให้ไปเอาน้ำแข็ง ไม่ให้หัวเราะไปเอาน้ำแข็ง ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเสียของเดี๋ยวเสียของ
ให้เอาขันเหรอ
ไม่เกี่ยวกับผมไอ้นี่ของผม ไม่มีนี่ไงเขาไล่เองไล่เอง เดี๋ยวเขามีนี่ไงเขามี แก้วก็ได้
แก้ววนมานี่แก้วมานี่วนมานี่
ผมขออนุญาตผมทำแบบประเพณีล้านนานะครับขอสองมือจุ่มแล้วให้พรผมให้ผมได้แต่ผมจะไม่ลดให้นะ
รีบเลย
อันนี้ผมทำแบบล้านนาครับ
สุขภาพแข็ง
ขอบคุณครับป๋า ผมให้ผมได้เลยครับผมให้ พี่ยูนครับ หามแข็ง
มีไหม อ้าว
จริงๆต้องให้เขาจุ่มมือแล้วก็ให้พอเรา ไอ้ลาดลงไปที่มือนะมันรดน้ำศพ
นี่เลยก็ได้
ร่วมไอ้เดี๋ยวมัน
รั่วอีก
ไม่เป็นไรถือไปเรื่อย
นี่ไงนี่ไง
นี่พี่เอาไปพี่เลยพี่เอาเลย
ได้ แก้วอยู่ไหนวะ
เจริญเจริญนะไอ้ลูกหมา
ลงแล้ว
คนไทยก็ตายอยู่
จริงๆนะโอ๊ตคนผมไม่ได้ขาย
ถ้าเจ้าเฮงๆรวยกูก็ไม่เล่นแล้ว
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ขอให้ท่านแข็งแรงมีความสุขครับผมขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
บอกให้เจ้าใจตายลูกค้าดีๆดิ
สุขีสุขังสุขาลังสุขา